แล้วเนี่ยคือไม่แปลกใจ แต่มันไม่ปัง มันไม่ว้าว เก่งไหมเก่ง แต่ว่าเก่าแล้วค่ะอาจารย์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ
ครับ
บอกว่าโอ้โห เห็นรายชื่อออกมาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเก่งนะ แต่ใช้คำนี้ว่าเคยเก่ง เก่งในอดีตนะคะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าบริบทของสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยทั้ง 5 ท่านนี้จะยังเหมาะสมหรือไม่ฟังอาจารย์ธนพรหน่อยค่ะ
ต้องเรียนเลยว่า มันไม่แปลกใหม่ ไม่ปังแล้วก็ไม่ว้าว ประเด็นที่2ท่านเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ความสามารถแต่ผมไม่เห็นว่าจะมีใครมีความรู้ความสามารถเกินกว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทย คือความรู้ความสามารถถ้าไม่เกินกว่านายใหญ่นะครับนายน้อยไปคุยกับนายใหญ่นะครับจะได้ประโยชน์กว่า ท่านเคยเก่ง นะครับแต่ความเคยเก่งของท่านเนี่ยนะครับมันคือ past perfect เราต้องการที่ปรึกษานะครับที่เป็น future นะครับเพราะว่าสังคมไทยวันนี้มันต้องคิดไปข้างหน้า นะครับแต่วันนี้เราก็ยังย่ำอยู่กับอดีตสำหรับผู้คนเหล่านี้ซึ่งผมพูดตรงๆนะถ้าภาษาผมนะ หน้าช้ำ นักมวยที่หน้าช้ำเนี่ยนะครับเขาไม่เอาขึ้นมาต่อยแล้วอย่างลุงป้อม
นี่คือความเห็นจากนักวิเคราะห์การเมืองค่ะอาจารย์ธนพรเห็นโฉมหน้ากุนซือนายกแพทองธารบอกโอ้บุคคลเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถนะมีแต่ทำงานทำหน้าที่มาต่างตำแหน่งต่างวาระเป็น10 ปีทำไมประเทศไทยยังย่ำอยู่ที่เดิมล่ะก็สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะเคยเก่งในอดีตแต่ปัจจุบันไม่ได้เก่งแล้วแล้วก็เปรียบนะคะบอกที่ปรึกษาบางคนเนี่ยตัวเองเห็นหน้ามาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งนู่นแน่แล้วก็ยังมาเป็นที่ปรึกษาอีกในปีนี้โอ้โหแบบนี้จะคาดหวังอะไรได้อาจารย์บอกว่าแม้อดีตเคยเก่งก็จริงแต่ปัจจุบันประชาชนอยากเห็นคณะที่ปรึกษาท่านนายกเป็นผู้มีภูมิความรู้เป็นคนทันสมัยเก่งเรื่องอนาคตไม่ได้ใช้แต่คนหน้าช้ำที่มองว่าไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ทางด้านการเมืองและด้านนโยบายค่ะซึ่งการแต่งตั้งบุคคลเหล่านี้ขึ้นมาอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตอบแทนกันส่วนรายชื่อที่ปรึกษาที่เป็นคนของยุคคุณทักษิณอดีตนายกหวังจะลบคำครหาเรื่องการครอบงำเรื่องนี้อาจารย์ธนพรบอกโหห้ามใครคิดห้ามความคิดคนคงไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยคลี่คลายกระแสสังคมแบบนี้ได้นะคะก็คือนายกต้องกล้าค่ะกล้าเลือกที่จะใช้คนอื่นที่มีความรู้ความสามารถไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าลูกน้องเก่าของคุณทักษิณเช่นนักวิชาการร่วมรุ่นนักวิชาการรุ่นใหม่คนร่วมสมัยที่สังคมมองว่าโอ้คนนี้มีความหวังไม่ให้ติดกับดักความสำเร็จค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนายใหญ่กับนายน้อยท่านก็เป็นพ่อลูกกันทางสายโลหิต นะครับคือมันห้ามใครคิดน่ะ มันไม่ได้หรอก นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันคลี่คลายได้ก็คือว่าท่านนายกเนี่ยต้องกล้าเลือกใช้คนอื่นที่มีความสามารถไม่ยิ่งย่อนโทษไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า ลูกน้องเก่าของพ่อ นะครับแต่เป็นนักวิชาการเป็นผู้เชี่ยวชาญในรุ่นใหม่ๆนะครับที่สังคมเขาเห็นว่าเฮ้ยนี่มันคือความหวัง นะครับเราไปเอาคนซึ่งเคยเก่งมาเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยเอามาทำงานเนี่ย ผมว่ามันไม่เป็นธรรมกับประชาชนนะ
นอกจากนี้นะครับอาจารย์ธนพรก็ยังวิเคราะห์ไปถึงพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับที่ออกมาประกาศเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวแล้วนะครับพร้อมกับคุยโวเลยบอกว่าเดี๋ยวมีการตั้งศูนย์ข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการตรวจสอบรัฐบาลนะครับอันนี้อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องของชมรมคนอกหักนะที่คงทำได้แค่นี้แหละแต่อย่างแรกที่ควรทำในตอนนี้ก่อนเลยนะครับในฐานะของหัวหน้าพรรคอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยให้ไปประชุมสภาให้ได้ก่อนเพื่อให้สังคมได้เห็นว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมีความพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
เอาอย่างแรก ให้หัวหน้าพรรคไปประชุมสภาให้ได้ก่อน นะครับคือผมเรียนว่าไอ้เปิดเผยนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องดีแหละ แต่ประเด็นก็คือว่าในฐานะเป็น พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับแล้วคุณไม่ไปประชุมสภาเนี่ย จะไปหวังผลอะไรกับไอ้ปฏิบัติการเปิดเผยแบบนี้ นะครับผมคิดว่าอย่างแรกนะครับที่ พรรคพลังประชารัฐจะต้องทำก็คือว่า เอาลุงป้อมไปประชุมสภา นะครับให้ลุงป้อมได้ทำให้สังคมเห็นว่าท่านพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้าน แล้วถ้ามีวันหนึ่งนะครับประชุมวิปฝ่ายค้านเราเห็นหัวหน้าเท้งนั่งหัวโต๊ะคนถัดมาเป็นลุงป้อมมันก็ยิ่งเป็นความสง่างามใหญ่
นี่แหละค่ะก็คือโจทย์แรกที่อาจารย์ฝากให้ทางฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยไปทำก่อนนะแล้วก็ดูเหมือนจะง่ายกว่าการไปโค่นล้มหรือว่าไปโจมตีรัฐบาลด้วยซ้ำก็คือการพาหัวหน้าพรรคเนี่ยค่ะไปเข้าสภาให้ดูหน่อยได้ไหมนะคะถ้าเข้าไม่ได้ก็ได้แต่เป็นฝ่ายแค้นก็คือได้แต่มีเรื่องร้องเรียนกันอยู่นอกสภาแบบนี้ละค่ะ
ทางฝั่งของนายกมีการแต่งตั้งกุนซือเพื่อมาดูแลในหลาย ๆ เรื่องแล้วทางฝากพลังประชารัฐเองก็มีการแต่งตั้งเหมือนกันครับคุณผู้ชมมีการเปิดนะครับศูนย์นโยบายและวิชาการของพรรคพลังประชารัฐศูนย์นี้เนี่ยเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาไว้ซักฟอกไว้สอบถามรัฐบาลอย่างเต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วมี3ท่านที่ต้องบอกว่าชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับกุนซือของพรรคพลังประชารัฐมีการเปิดตัวเมื่อวานนี้นะครับในการแถลงข่าวคนแรกเนี่ยคือคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับท่านเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นหัวหน้าทีมนะครับคนนี้เนี่ยอายุ
ค่ะ
64 ปีท่านที่2คนนี้ครับคุณอุตมะสาวนายนนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอายุ 64 ปีนะครับและท่านที่3คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเช่นกันท่านนี้อายุ 73 ปีแล้วก็เป็นทีมงานคนสำคัญทั้ง3คนเนี่ยรวมอายุกันแล้วอยู่ที่ 201 ปีนะครับคุณผู้ชม คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับเดิมทีท่านเคยเป็นนักธุรกิจนะครับเคยเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติต่อมาเนี่ยเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยนะครับเคยได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในเดือนกันยายนปี 2558 และเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในเดือนธันวาคมปี 59 ในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับต่อมาเนี่ยได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยและในปี 2565 ครับได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการพรรคอนาคตไทยนะครับต่อมาในเดือนมกราคมปี 66 คุณอุตตมะนะครับแล้วก็ได้ย้ายกลับมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐภายใต้แกนนำของพลเอกประวิตรเนี่ยแหละครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณอุตตมะสาวนายนค่ะ ท่านเป็นผู้บริหารสถาบันการเงินเอกชน ต่อมาทำงานเป็นอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษา เคยเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการ เป็นอาจารย์ประจำสาขาการเงินและบริหารธุรกิจนะคะ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และก็ท่านเคยได้รับแต่งตั้งเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยเมื่อเดือนมิถุนายนปี 58 ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็คือดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ แล้วก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 เช่นกัน ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ แล้วก็ได้มีการยื่นหนังสือลาออกในช่วงเดือนกันยายนปี 59 นะคะ เพื่อให้มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตอนนั้นเป็นกระทรวงใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแล้วค่ะหลังจากที่ยื่นลาออกก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในวันที่ 15 กันยายน ปี 2559 ต่อมาในเดือนธันวาคมค่ะ ปีเดียวกันก็ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์และการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือว่าโคโรนาค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยต่อมาก็ได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ แล้วก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี หลังจากนั้นในปี 2565 ค่ะ ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย ต่อมาในเดือนมกราคม ปี 66 เขากับคุณสนธิรัตน์ย้ายกลับมาร่วมงานกับพลังประชารัฐนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายนะครับคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็เคยเป็นประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรด้วยนะครับเป็นเลขาธิการสำนักงานกลต.เป็นประธานคณะกรรมการกำกับตลาดทุนและกรรมการเลขานุการของคณะกรรมการกลต.ครับในระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของยุคคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับตอนนั้นก็มักจะมีข่าวความขัดแย้งกันทางความคิดนะครับกับคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจอยู่เสมอนะครับซึ่งต่อมาในเดือนมกราคมปี 2555 ก็ถูกปรับออกจากการเป็นรัฐมนตรีนะครับ